กราบสวัสดีวัยรุ่น Blue Lock กันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Yukimiya นะครับผมอ่า โอเคครับส่วนเจ้า Yukimiya เนี่ยมันเป็นนักบอลที่เลี้ยงลูกเก่งมากๆครับเป็นนักบอลที่เลี้ยงบอลสไตล์ street football นะครับผมก็คือ อ่านึกถึงมาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมฮาซาหรือจะเป็นอ่าเมสซี่ก็ได้ครับแล้วแต่ครับผมก็เจ้า Yukimiya เนี่ยมันอยู่ในระดับลึกลับนะครับผมอ่าอยู่แบบหาโคตรยากครับผมโอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักของผมเลยนะครับผมเพราะว่า อ่า ไอ ดี นี้ผมยืมน้องมาทำคลิปเฉยๆนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยน้องผมมาเล่นนะครับแล้วมันใช้เงินธรรมดานะครับในการสุ่ม เออแม่งโคตรโกงส่วนผมเนี่ยเติมหาเจ้า Yukimiya ไปหรือว่าหาตัวลึกลับเนี่ยทุกตัวเลยนะครับผมไม่ได้เลยนะครับผมเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่น Robux นะครับผม ส่วนสไตล์นะครับสไตล์ก็จะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดนะครับที่ผมจะเอามาใช้นะครับผมเพราะว่าสไตล์นี้นะครับมันอ่าเลี้ยงบอลนะครับผมและก็ลด cooldown การเลี้ยงบอลนะครับก็ถือว่าได้อ่าอรรถรสดีนะครับผมกับเจ้า Yukimiya นะครับผมก็พยายามจะเล่นให้ได้นะครับกับอ่าโฟอ่าสัตว์ประหลาดนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับให้เราไปดู skill กันดีกว่าของเจ้า Yukimiya ไป let's go โอเคครับ skill C นะครับต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับก็คือมันเป็นการ dash หลบศัตรูแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับผมเงื่อนไขการใช้นะครับก็คือต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับส่วนสำหรับ skill C นะครับผมส่วน skill V นะครับก็จะเป็นการ dash หลบแบบอ่าเน้นทิศทางนะครับผมอ่ะเนี่ยแบบนี้ครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดเราใช้ให้ถูกวิธีเนี่ยมันจะ dash ไปหน้าประตูได้แบบโคตรจะง่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ulti ของเจ้า Yukimiya กันครับผมเป็นการเลี้ยงสไตล์ street football นะครับผม skill C เนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้แบบอ่าการเลี้ยงเลยครับผม อ่าจะใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับมาดูกันเนี่ยประมาณนี้ครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยครับผมเลี้ยงโคตรไวอ่ะดูดิส่วน skill B เนี่ยเป็นการยิงแบบ direct shoot นะครับผมก็วิธีการยิงนะครับผมยิงไกลได้แค่ไหนก็ได้ครับ เราเล็งให้ตรงประตูและก็กดเป้าให้ต่ำที่สุดนะครับผมมันจะยิงแบบ curve นะนะดูนะทุกคน อ่าประมาณนี้ครับผมเห็นไหม ยิงเกือบครึ่งสนามไม่เกือบหรอกครึ่งสนามเลยนะครับผมเข้าเฉย โอเคเดี๋ยวเราไปดู การเล่นจริงกันดีกว่าว่าเราจะเล่นได้แบบในฝึกหรือเปล่าไป let's go โอเคเรามาอยู่กันในเกมเลยนะครับผมเพื่อนส่งมานี่ส่งมา ส่งมานี่ โหลว่างไอ้เหี้ยไม่ส่ง ไม่ส่งทำไง แล้วมึงเลี้ยงไปหน้าบอลหน้าประตูตัวเองมึงเลี้ยงไปหน้าประตูตัวเองทำไมเฮีย สวัสดีเจแปนไอ้เฮียมึงยิงเข้าประตูตัวเองไอ้บ้าเอ้ย
なぎ。
ไอ้เฮียล้มบอลไอ้สัตว์ยิงเข้าประตูตัวเอง มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอาและเข้าด้วยไอ้สัตว์ มา เรียบร้อยบอลกระชอกหักไปสองและก็แดดหลบครับหลุดหมดเลยไปไงผมบอกแล้วว่ามันโกงจริงเจ้า Yukimiya เนี่ยหลบหนึ่งทีและเพื่อนโล่งแล้วก็เปิดครับผมได้หนึ่ง assist สวยๆนะครับสำหรับกองกลางที่ผมเป็นนะครับตอนนี้ คิดว่ายิงไม่เข้าไอ้เหี้ย เออสวยว่าสวยสวยสวย ขอบอลในเพื่อนกูจะแปลงร่างกูจะเอาเวกเอาเวกเคน street football ของข้ากับการฝึกครั้งนี้เอาเลย ไปจ้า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  โอเคแล้วยิงเล็งได้แล้วยิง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 ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์แล้วยิงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตรงประตูเข้าไหมวะ ไอ้เหี้ยเอาไอ้ อ่าไม่เข้าไอ้สัตว์ โอเคครับจากเกมแรกที่ผมยิงไม่เข้านะครับผมก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาเป็นกองหน้าซะเองนะครับผมและก็ยิงครับผมเป็นไงอะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยฝีมือของผมเองนะครับผม กองหน้าที่ยิงไปแล้วสิบสองประตู <laughs> กับอีกสี่ assist <laughs> ก็กากไอ้อะ มาเพื่อนมาขอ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  ขอประตูนี้ขอได้ไหม แล้วกูแย่งแล้วกูแย่งแย่งไม่ได้เหี้ย โอเคจากกองหน้าสู่กองกลางโอ้โหและกลายเป็นกองหลังรอเก็บบอลมาแล้ว ไป let's go ไปเร็วกูไปกองหลังไฟตรงข้ามเว้ยโง่ ก็ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาอีกไงเอาอีกไหมโอ้โหไม่เข้าไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ยกองหน้าไอ้เหี้ย มึงลงกลับหลังไปเลยนะไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยมาเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน มา ยิงครับผม โอ้โหแม่งรับได้อีกแล้วไอ้สัตว์มันรับได้อีกแล้วไอ้เหี้ยอย่าให้มีครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สามโอ้แล้วชากิริวิ่งเลยชากิริโอเคเพื่อนตัดสวยเพื่อนตัดสวยขอได้ไหมขอครั้งที่สามได้ไหมเพื่อน ขอครั้งที่สามได้ไหมเพื่อนเพื่อนไม่ไว้ใจแล้วไอ้เหี้ยโอ้น่าน่าเศร้า จังน่าเศร้าเพื่อนไม่ไว้ใจแล้วเพื่อนไม่ส่งให้เลย มาเพื่อนครั้งที่สามกูจะแก้ทะกูจะแก้ให้ดูกูจะแก้แค้นครั้งที่สามกูต้องทำให้ได้เพื่อนมั่นใจในตัวกูสิ มั่นใจ โอ้ยเหี้ยเออคิดว่าไม่เข้าไอ้สัตว์บอลกระชอกเข้าเฉย เออ ครั้งที่สามไอ้เหี้ยยิงสองครั้งติดติดเซฟสองครั้งติดอ่ะคิดดูดิแล้วยิงเล่นทางด้วยนะเฮ้ยเลโอ
レオ、俺やってみる。
มึงอีกแล้วเหรอมึงยิงข้างตัวเองวะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเดิมเลย ยิงเลยเพื่อนยิงเลยเพื่อน ยิงเลยเพื่อน เออนั่นแหละจอจอเผาขน
瞬間吸収。
ฆ่ามันทีสวัสดีเจแปน
はじめまして、俺が
สวัสดีเจแปนไอสัตว์นากิ
凪誠志郎だ。
โคตรโหด ไอ้เชี่ยตัวเหี้ยนี่เลยที่ยิงทีมกูตาที่แล้วไอ้บ้าเอ้ย การเป็นกองหน้าไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่รอส่งบอลเข้าตะข่ายก็พอ มาขอบอลขอบอลสวย แล้วก็ไดโลชูตโอ้โหยิงอย่างไกล โอ้โหยังตึงไอ้สัตว์ตึงจัดลูกนี้ตึงมากไอ้เหี้ยกูทำได้ไงเนี่ย และจบเลยครับผมเกมนี้ผมยิงไปแล้วนะครับทั้งหมดสามประตูด้วยกันนะครับโคตรตึงโคตรมันนะครับผม สำหรับเจ้า Yukimiya โคตรมันแต่เสียอย่างเดียวแม่งเป็นตัวไก่ถ้าเป็นตัวผมนะผมบอกเลยว่า กูเล่นแม่งทั้งวันและอีกอย่างมันไม่ใช่ไอดีกูด้วยไง โอเคอันนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายของผมนะครับผมก็ผมจะรับบทเป็นกองกลางแบบเต็มตัวเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Yukimiya ในเวอร์ชั่นเกมสุดท้ายของผมนะครับอ่ะมา จะไม่ได้เป็นกองหน้าแล้วเพราะว่าตาที่แล้วเป็นกองหน้าแล้วไงตานี้ผมต้องเป็นกองกลางเท่านั้นเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดดข้ามหัว โดดข้ามหัวแล้วก็สไลด์ดิรออะไรล่ะหืมช้าหรอหลบหนึ่งทีแล้วก็กระชากหลบครับแล้วก็เอาไปเลยเพื่อน โอ้โหจ่ายสวยจัดกระชากหลุดสามอะคิดดูดิ
聞いてる？
เออเฮ้คุณฟังนะอิสกิ จุดบอด
失格。オフザボール。
ปิดจุดบอลไอ้ ฟัง let's go จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
おい。
อืมลัคกี้ฟุตบอลไอสัตว์ เอาว่ะอิสกิว่ะได้ชูด ได้ชูด ได้ชูดเออตึงๆไอ้เหี้ยเรียบร้อยครึ่งสนาม ไอ้เหี้ยมึงตึงจังอะ โอ้เกินไปเกินไปเกินผู้คนคนว่ะแสะ มา เลิกไปเลยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดกองหน้าฝั่งนู้นมีอีโก้แบบนี้นะผมบอกเลยว่าเล่นยากครับ แล้วดูสไลด์จุดบอดสไลด์จากจุดไม่มีโกหลบหนึ่งทีหมุนหนึ่งทีครับผม แล้วก็หลบหนึ่งที แล้วก็หลบอีกหนึ่งทีแล้วก็ส่งครับผมสวยๆอิซากิอิซากิอืออิซากิได้บอลสวยครับผม assist อีกหนึ่งสวยๆเลย โอ้โหโคตรตึงอ่ะหลบสองรอบสามรอบอ่ะเกินไป เนี่ยผมก็อยู่แค่กองผมก็อยู่แค่ตรงกลางนะผมจะไม่ไปเว้ยเห็นปะ พอมันหลุดปุ๊บมันหลุดมาสามอะไรสวยอิสกิมึงเก่งจังวะไอ้เหี้ยมึงเกินไปดูดิ เหี้ยดกบอลข้ามหัว แล้วก็ยิงครับผมรออะไรอ่ะ รออะไรยิงดิเพื่อนมึงยิงสิมึงรออะไร ถ้ามีหลังอย่างฉันอยู่อ่ะนายไม่มีทางรอดหรอกหลบหนึ่งทีแล้วหลุดไปเลยครับหลุดแล้วหลุดเลยหลุดแล้วหลุดเลยโอเคทำไง ได้ชูด เอ้า บอลแม่งไม่เข้าบอลแม่งย้อยเข้ามือประตู แล้วก็ เสียบหลบหนึ่งทีหลบสวย อิสกิมาอิสกิอิสกิอิสกิ อ่ะส่งให้เพื่อนเออเข้าตีนอิสกิแล้วก็อิสกิยิง assist อย่างเดียวครับสามลูกติด บ้าไปแล้ว ตึงจัดและเฮียแล้วฝาแฝดด้วยเฮียตัวเหมือนกันเลย Awaken กูมาแล้วจงตื่นไอสัตว์ Yukimiya ในร่างข้า street football จ้า ไป จ้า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  ฟุ๊บ ไดโลชูดมาไดโลชูด เต็มโครอเต็มแข้งไอสัตว์ วู้ฮู้ yes วู้ ส่งสนานได้ยิงสักลูกเดียวถือว่าเจ๋งอยู่ครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Yukimiya นะผมผมบอกเลยว่า ส่วนใหญ่คลิปนี้นะครับผมจะเอาเจ้า Yukimiya เนี่ยเล่นเป็นกองกลางซะมากกว่าเป็นตัวจ่ายบอลตัวสลัดบอลนะครับผมเพราะว่าสไตล์การเล่นของผมเนี่ยจะเป็นการจ่ายบอลซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่ากองหน้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับไป อ่า